เต็งเหมือนกินแล้ว
สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อครับ เชฟบัตรคนเก่าคนเดิม มื้อนี้มานำเสนอเมนูอาหารครับผมนี่ครับ ไก่ต้มน้ำปลาครับผม ไก่ต้มน้ำปลาแซ่บๆ ครับ นี่มีน้ำจิ้มนะครับ นี่น้ำต้มครับนี่ ซิมน้ำต้มให้เบิ่ง เพิ่งเอาลงจากหม้อแล้วครับ สุดยอดครับ หวานน้ำต้มกระดูกครับ นี่ครับ นี่ แซ่บๆ ครับนี่ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องเอ้ย นี่คือเครื่องในครับ นี่เครื่องใน เห็นไหมครับเนาะ เครื่องในแซ่บๆ เลย เครื่องใน เครื่องในก็เป็นตาอยู่ เอ้า ติดมือ กะมื้อนี้กะสิมา นี่ตัวไก่ครับ เห็นบ่ ตัวไก่ผมตัดขาออกแล้ว ฉีกขาออกนะครับ ต้มจนเปื่อยแล้วครับนี่ เปื่อยแล้ว เปื่อยยุ่ยแล้วครับ นี่ลองเอาปีก นี่ ปีกจิ้มน้ำพริกครับ เอาปีกมันน่ะจิ้มน้ำพริกเนาะ บ่ต้องเอาอันนี้ กินได้ทั้งกระดูกครับ สุดยอดเลย ยำกระดูกเลยเด้ เดี๋ยวต้องอัน เดี๋ยวไม่ต้องอันนะครับ ยำดูเลย สบายสบาย ยำเบิ่ง ผมเป็นคนมักอะไร มักสิครับ ผมเป็นคนมักขา มักจังซี่ นี่ มักขามัน ขามันจิ้มน้ำพริก จิ้มพริกแซ่บๆ ก็เด็ดตัวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ผมจักว่าแซ่บจังซี่ ผมเอามาให้กินตัวนั้นแล้ว ไก่อยู่สวนสุขใจกะหลายอยู่ครับ ไก่ตัวนี้ประมาณ ไก่ตัวนี้กะโลครึ่งครับ โลครึ่งพอดีผมสั่งมาแล้ว แซ่บเป็นเลียมือ ตัวนั้นนะ ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆ เลย สุดยอด ความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัว สุดยอดเลย ฉีกออกมา จุดจัด มันก็แซ่บเท่านั้นแหล้ว มันบ่ยุ่งไปดอก คำว่าแซ่บ ขา นี่ผมเอาขาอันนี้เด้อ ผมเอาขาฉีก อันฉีกออกมาจังซี่ ขาฉีกออกมาสิเห็นบ่ จะกินดิ ขานี่แหนเลยนะ อ้าวหลุดเฉยว่ะเห็นบ่เปื่อยคักเปื่อยเนี่ยครับ เปื่อยคักเปื่อยเนี่ย เปื่อยคักเปื่อยเนี่ย เอา มื้อนี้ก็ มาเชฟบัตรพบพ้อกับเชฟบัตรคนเก่า มากินอาหารครับผม นี่ เมนูอาหารมื้อนี้ครับ ต้มไก่ครับผม ต้มไก่แซ่บๆครับ นี่ครับ นี่เครื่องในครับพี่น้อง เครื่องในไก่ เครื่องในไก่แซ่บๆครับ มากินเลย มากินกันเลย นี่ก็มี โครง ไก่แม่ไข่ครับนี่เห็นบ่ ไก่แม่ไข่นี่มี อย่างพวงไข่ พวงไข่มันจะแซ่บเลย นี่ พวงไข่ อู้ ฮ้อน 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 ฮ้อนอยู่พี่น้อง ฮ้อนอยู่ ข้างในออกมา โอ้ สดน้ำมันฮ้อน เสียบๆ น้ำก่อนเด้อ มันฮ้อนแฮง สุดยอด สุดยอด สดน้ำสุดยอดเลย นี่ เดี๋ยว พวงไข่ให้เบิ่ง กินพวงไข่เนาะ จำเลย จิ้มกับอัน น้ำจิ้ม โอ้ มันยังฮ้อนอยู่ ฮ้อน กิน แต่มันฮ้อนมันกินยากเลยครับ จิ้มกับน้ำจิ้ม จิ้มเข้าไป พวงไข่ แซ่บเป็นยังไง ไก่แม่ไข่ ไก่อันอยู่สวนนี่แหละครับ มันอ่อน มันออกมาแล้วมันไปกินไข่ตัวอื่น ห้างนี่กับบ่ไข่ไปกินให้ไข่ตัวอื่นเห็นบ่ นี่ไข่ นี่กำลังไข่ นี่ ผมก็ มันไปกินไข่อื่น ห้างอื่นเนาะ ไปกินไข่ห้างอื่นมันก็ จักเขาสิเฮ็ดจั่งใดแล้วแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ จ่งไว้จั่งใดแล้ว เฮาก็ ได้เวลาสังหารตัว ว่าไก่ก็ ไก่ก็หลายนะอยู่สวน บ่หลายหรอก ก็พอได้กินนี่แหละครับ เลี้ยงไว้ก็ ไก่ก็ 20-30 ตัวนี่ล่ะ โอ้ ฮ้อนสะใจ รสชาติก็สุดยอดครับ ปรุงเอง คั่วเอง ไก่ก็ ลูกสอง ไก่ก็ มีลูกแล้ว สามหนก็หยาบเนี่ย หยาบเนี่ยครับ อื้อหือ จิ้มน้ำจิ้มลงไป เด็ด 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 เด็ดจนเรียง สุดยอดครับ ครับผม แซ่บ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 ครับ มานำเสนอเมนูอาหารคือเก่าครับ มากินข้าวคือเก่าครับผม นี่ครับ เชฟบัติพาแซ่บ มื้อนี้มีอาหารกะซุปหน่อไม้ครับผม ซุปหน่อไม้ครับ ผักครับ เห็นไหมครับ ผักก็มีข่า มีตะไคร้ครับ ผักเกษตรครับ กินกับครับ แซ่บครับผม พาพี่น้องกินครับ กินซุปหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง นี่ ใส่กับอันผักเข้าไป นี่ มีผัก นี่หน่อไม้ ผักเกษตรครับ กระถินริมรั้ว กระถินริมรั้ว คุยกับอัน นี่ ซุปหน่อไม้ เข้ากันดีครับ นี่ กระถินกับซุปหน่อไม้เข้ากันดีครับ ข่า ข่าก็ตัดกลุ่มๆ เลย ไม่หวานไปครับ ไม่หวานไป แข็งเลย ไม่หวานไป ข่า ข่าก็ข่าอยู่สวนแหละครับ ข่านัว ข่าแซ่บเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลย ข่า ข่าปลูกเอง เกษตรครับ เกษตรหรือกฐินครับ กฐินริมรั้ว หาอยู่หากินนี่แหละครับ ง่ายๆ มีหยังกินนั่นครับ ปอกเลยครับ จะแซ่บบ่ครับพี่น้อง มีหยังก็กินแซ่บหมดครับ เห็นบ่ มีหยังก็กิน มีหยังก็แซ่บหมดครับ กินไปครับ อื้อหือ ผมไม่สวย เหลือตะไคร้ครับ มากินตะไคร้ ตะไคร้ก็อยู่สวนนั่นแหละ ออกมาดีๆ กัดกินสิเลย ครับ อ่อนแน่ อ่อนแน่ครับ กัดกินสิเลย ออกกิน กัดกินสิแหละครับ แล้วไฟก็กำลังงาม เจอฝนแล้วครับ กำลังขึ้น กำลังงาม ข่าก็เป็นลำเลยครับ จัดอีกคำครับ คำกับข่าแซ่บๆ เลย แซ่บๆ ครับผม เอา คลิปนี้ฝากแค่นี้นะครับผม นี่ครับ